สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exiles นะครับวันนี้ช่องของเรามีสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วนะครับใครที่สนใจอยากจะสนับสนุนช่องเนี่ย ก็สามารถกดสมัครสมาชิกได้ผ่านทาง ลิงก์ด้านล่างหรือกดตรงสมัครสมาชิกด้านหลัง Subscribe นะครับสำหรับสิทธิพิเศษเนี่ยสมาชิกจะได้ดูวิดีโอที่ผมทำไว้ก่อนใครนะและยังสามารถจอยเกมได้ระหว่างไลฟ์ด้วยครับถ้าเกมนั้นมันจอยได้นะถ้าไม่ใช่เกม single player นะครับก็จอยได้นะครับแต่ก็มีจำนวนจำกัดนะครับจำนวนที่จำกัด และสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น add Steam หรือว่าแชทส่วนตัวใน Steam นะครับขอบคุณครับโอเคสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Exiles ครับ วันนี้เราอยู่กับดาว-200 องศาครับดาวนี้จะเป็นดาวมาตรฐานแหละแต่ว่ามัน-200 องศาเลยนะ ซึ่งแน่นอนครับความยาก ระดับสูงสุดมาดูกันว่าผม จะเอาชีวิตรอดไปได้หรือเปล่า กับดาวที่ติดลบถึง200องศาครับ เรียกได้ว่า absolute zero เลยทีเดียว ไปเดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลย โอเคครับนี่คือเซตพื้นฐานที่เราจะเอาไปก็คือคน supply 1คนนะครับ ที่ขุดได้ด้วยแล้วก็ก่อสร้างที่ขุดได้นิดหน่อยอีก1คนจากนั้นก็พ่อครัวอีก1คน เรามา เริ่มกันเลยขั้นแรกเนี่ยคือเอาน้ำก่อนเลยเดี๋ยวเราจะเก็บน้ำตรงนั้นก่อน ผมว่าน้ำยังไม่จำเป็นก็ได้มั้ง โอเคครับสร้าง แลนด์มาร์กก่อน <laughs> แล้วก็ทีนี้เรามาดูกันตรงนี้ผมว่าค่อนข้างโอเคเลยนะดูจากสภาพละ คือส่วนที่มันสัมผัสกับพวกลบเป็นร้อยเนี่ยมัน มีน้อยครับ เห็นไหม แบบเนี้ยมันมีแค่ตรงนี้เท่านั้นเองที่สัมผัสกับตัว-200เนี่ยกับตรงนี้ซึ่งเราก็ตัดไปเลยก็ได้ครับเดี๋ยวเราตัดฉับทิ้งไปเลยตรงนี้เราจะเอาแค่ตรงนี้พอที่จะเป็น colony หลักของเรา ทีนี้พอเราตัดสินใจได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยอย่างแรกเลยคือ เราจะต้องใช้ แร่สักหน่อย ซึ่งแร่เนี่ยใกล้สุดคือตรงนี้ แปลว่าผมจะต้อง ขุดขึ้นไป เพื่อไปเอาแร่ครับ โอเคเราอยู่กับดาวที่หนาวเย็นเพราะฉะนั้น อย่างแรกที่เราจะทำกันเนี่ย ก็คือโซนสำหรับอยู่อาศัยแล้วก็ต้องขึ้นไปเอาแร่ด้วย ต้องขึ้นไปเอา copper ด้านบนตรงนี้ อย่างแรกที่เราทำกันก็คือขึ้นไปเอา copper ขึ้นไปเอา copper ก่อน ไป แล้วก็ทำห้องน้ำไว้ตรงนี้ ห้องน้ำเล็กๆไว้ตรงนี้ พยายามให้เขาขึ้นไปเอา copper ก่อน ห้องน้ำเนี่ย ทีหลังได้ โอเค ดูจากตรงนี้ เดี๋ยวมีน้ำตรงนี้ แล้วก็ ทำห้องอาหารใกล้ๆน้ำตรงนี้ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้เป็นไอ้นี่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีห้องนอนด้วย ห้องนอนเราอาจจะแยกเป็นห้องเดี่ยวอะ ไม่ work กินพื้นที่เยอะเกินไป ห้องนอนไว้ตรงไหน ตรงนี้เหรอ แต่เราต้องเคลียร์ทรายเยอะมากเลยนะ ได้ละ โอเค เคลียร์ก็เคลียร์ โอเค เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยก็จะมีแบตเตอรี่แล้วก็ ออกซิเจน โอเค เสร็จแล้วเรามาเริ่มจัดการ priority กัน สตีฟเนี่ยให้เขาวิ่งเติมของเป็นหลัก แล้วก็ทำกับข้าวเป็นรอง แล้วก็ตรงนี้ กับ operate อันนี้เนี่ยให้ กอดแมนทำไปก่อนวิจัยครับ เราจะยังไม่ทำกับข้าวกันตอนนี้ ส่วนแฟรงกี้เนี่ยก็ให้เขาก่อสร้างกับขุดดินเป็นหลัก แล้วเดี๋ยวเราเตรียมแยกกะด้วยให้เขา พักผ่อนกันก่อนสักคืนหนึ่ง โอเค เรามาเริ่มกันจาก ตัวที่สำคัญที่สุดก่อนก็คือตัวนี้ Electrolyzer ครับ เพราะว่าสาหร่ายเราน้อย ผมว่าเราต้องทำ Electrolyzer ก่อน โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะต้องทำ ในส่วนของตัว ที่เก็บคาร์บอนไดออกไซด์ชั่วคราวก่อน ก็อาจจะเป็นตรงนี้ โอเค หานักวิจัยสักคนหนึ่งที่ดีๆเนี่ยโอ้โห ไม่ต้องหาเลยครับ รอบนี้ คนนี้ของดี ขั้น7 mechatronic กันโรคแล้วก็ทำอาหารไม่ได้ ไม่ใช่ปัญหา ผมว่าของเขาดีเกินไป ตัวนี้ เพิ่มกะมาอีกกะหนึ่ง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เอาแบตเตอรี่ลูกใหญ่มาก่อน เราจะได้ช่วย เราจะได้ทำแบตเตอรี่ไว้เยอะๆหน่อยตรงนี้ โอเค เราดูจากสถานการณ์ตอนนี้ ผมว่าทุกอย่างกำลังไปได้สวย เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นห้อง สำหรับผลิตออกซิเจนของเราครับ โอเค ตอนนี้ไม่มีอะไรมากครับ เราแค่พยายามวิจัยเทคโนโลยีที่จำเป็นไปก่อน จำเป็นที่สุดนะตอนนี้เลยนะ ที่เราต้องการเนี่ยก็คือ Turbinizer กับห้องปลูกผักของเรา ไม่งั้นดินของเรามันจะหมดเร็วเกินไป แล้วเราก็จะเจอปัญหาครับ โอเค พอเราได้แบบนี้แล้วเนี่ย ผมมองว่าอันถัดไปก็น่าจะเป็นตัวทุบแร่ครับ เพราะเราต้องใช้ท่อที่คุณภาพในการแลกเปลี่ยน ความร้อนเนี่ยค่อนข้างดีนะ อ๋อ ผมลืม สำคัญกว่า เอาวาล์ว แก๊สวาล์วกับแก๊สปั๊มครับ เพื่อทำระบบออกซิเจน ตรงนี้จะเป็นโซนผลิตออกซิเจนแบบง่ายๆของเรา อันนี้ลงแปลว่า ตัวเนี้ยจะต้องขึ้น อันนี้ลง อันนี้ขึ้น แต่ว่าอันนี้อ่ะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วก็เอา โอ้ ไม่ได้ดิ มันใกล้เกินไป มันไกลไปหน่อย ผมต้องเปลี่ยนท่อตรงนี้มา เป็นแบบนี้แทน จากนั้นก็ใช้เป็นบิด แก๊สบิดตัวนี้ เพื่อใช้ในการดึง ประมาณนี้ อันนี้ลง อันนี้ขึ้น อันนี้ต้องขึ้น โอ้ แปลว่ามันสูงไปดิ เอาใหม่ เอาใหม่ ผมว่าเราเอาใหม่เลย เอาเป็นแบบนี้แทน อันนี้ไปทางนี้ แปลว่าอันนี้จะต้องมาทางนี้ อันนี้จะต้องมาทางนี้ งั้น ถ้าเราขึ้นมาตรงนี้ล่ะ ปึ๊บ ขึ้นมานี่ เราออกนี่เหรอ ไม่ได้ เอาอันนี้ลบอันนี้ทิ้ง คือผมกำลังวางตัวกรองครับ เราจะใช้วาล์วในการกรอง อากาศ ออกจากกัน แบบนี้น่าจะได้นะผมว่า อันนี้มันลงใช่ไหม ตัวนี้มันลง เพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวกรองเนี่ยมันจะต้องขึ้น มันจะต้องขึ้น มันจะต้องขึ้นมาเข้าตรงนี้ เพราะฉะนั้นวาล์วเนี่ยจะต้องขาเข้าจะต้องอยู่นี่ แล้วตัวนี้ก็ออกมานี่ แล้วก็ลงจิ้มเข้านี่ โอเค แล้วอันนี้ก็จะออกไปเป็นออกซิเจน ส่วน ท่อ อันนี้เป็นออกซิเจนนะ อันนี้เป็นออกซิเจน อันนี้จะเป็น โอเค ขึ้นอยู่กับว่า เราจะดูดอะไรเข้าไปก่อน ถ้าอันนี้เป็นออกซิเจน แปลว่าอันนี้ต้องต่อออก แล้วก็อันนี้ เรายังไม่ผลิตอยู่ เราจะใช้สาหร่ายไปก่อนครับในช่วงนี้ รอเทคโนโลยีสักครู่ ฮัสสันกำลัง ทำงานอย่าง เร่งรีบอยู่ตอนนี้ โอเค ด้านล่างตรงนี้ ค่อนข้างน่าเป็นห่วง เราเปลี่ยนพื้นดีกว่า เพื่อเตรียม รองรับสำหรับตัวท่อ ที่ผมจะกำลังจะทำขึ้นมา โอเคครับ เราต้องการถังแก๊สสำหรับเก็บ ไอ้นี่ไปก่อน ทีนี้ เรามาดูตรงนี้กัน เราจะใส่แก๊สวาล์ว แก๊สวาล์วเนี่ย อย่างที่ผมบอกว่า มันจะต้องขึ้น งั้น อันนี้ลง อันนี้ขึ้น ขึ้นเข้านี่แล้วเลี้ยวออกนี่ นี่1กรัม โอ้ ไม่มีของดีเลย เดี๋ยวเราก็จะปิดตรงนี้ไป โอเค เดี๋ยวเราสุ่มหาอะไรที่มันมีประโยชน์กัน โอเค ผมว่าอันเนี้ยดูมีประโยชน์ที่สุดละ ใช่ครับ อาหาร <laughs> มา โอ้ย อันตรายเหลือเกินตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วเรามาวิจัยตัวนี้กัน ไฮโดรเจน เจเนเรเตอร์ ครับ แต่ว่า เราต้องใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์ ผมคิดว่าถ้าไม่มีออกซิ ถ้าตรงเนี้ย ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย มันน่าจะได้เป็น ออกซิเจนมา เพราะฉะนั้นออกซิเจนน่ะ น่าจะผ่านตัวกรอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะต่อท่อลงมาเข้านี่ โอเค แต่เดี๋ยวผมขอทำตัวนี้ก่อน โอเค เสร็จแล้วก็ทำแบตเตอรี่ครับ โอเค เราลองต่อไฟดู ปึ๊บ นิ่ง <laughs> นิ่งกิ๊บ โอเค เราจะได้เป็นตัว ออกซิเจน เพราะฉะนั้น เอา ตัวนี้มาเข้านี่ เอ้า เดี๋ยว ตัวนี้มันยังไม่เสร็จเหรอ สวยละ โอเค เราก็จะได้ตัวกรองแบบง่ายๆครับ ตรงนี้ เขาเรียกว่าเป็น mechanical เป็นการกรองแบบ mechanical ทีนี้เราก็รอไฮโดรเจน generator ของเรา ทำงานก่อน ตัวไฮโดรเจนเนี่ยผมว่าผมจะเอามาไว้ตรงนี้แหละ เอามาไว้ตรงนี้ก่อนชั่วคราว โอเค เดี๋ยวทีนี้เราก็รอ ทำปิดตรงนี้ก่อน ตัวนี้มัน ออกซิเจนมันตัน แล้วกลายเป็นว่าเนี่ยตัวกรองเนี่ยมัน พอมันตันแล้วมันไอ้นี่นะ ถ้าเป็นแบบนี้ ผมอาจจะต้องมีไอ้นี่อีกตัวหนึ่งเพื่อมารับกรณีที่มันตันแบบนี้ โอเคดูเหมือนว่าเราจะต้องมีพ่อครัวเพิ่มอีกสักคนหนึ่ง ซึ่งก็คงต้องเป็นสตีฟแล้วล่ะ ในช่วงที่ออกซิเจนเรายังเยอะอยู่เนี่ย ผมว่า เรา ยังไม่ต้องผลิตออกซิเจนก็ได้ครับ เพราะมันกินไฟค่อนข้างเยอะ โอเคตอนนี้เราได้เครื่องปั่นไฟตัวนี้มาละ เราก็น่าจะทำ ไฟฟ้าของเราก็น่าจะหมดห่วงไปเปราะหนึ่งครับตอนนี้ ไปดูซิวันที่9เราจะได้อะไรโอ้โหโคตรเกลือเลยอ่ะ เกลือเกิน นั่นแหละเอานี้เสร็จก่อน โอเคตอนนี้เราได้ Brute Force Refinement มาละ ถัดไปเนี่ยที่ผมจะทำเนี่ยก็น่าจะเป็นตัว Tepidizer เลย ใช่ ตัวนี้ครับ ตอนนี้เนี่ยในส่วนของไฟฟ้าเราน่าจะแก้ได้สักระยะหนึ่งจนกว่าน้ำ100กว่าตันตรงนี้ของผมจะหมด เกือบเกือบ100ตันมั้งเนี่ยผมว่าน่าจะเกือบเกือบ100ตัน80กว่าตันได้จนกว่าน้ำตรงนี้จะหมดเราถึงจะเริ่มมีปัญหาเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้เนี่ย เราควรจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างความอบอุ่นเพื่อปลูกผัก เพื่อเอามาแทนที่ดินของเรา เพราะว่าตอนนี้ผมใช้ดินกับน้ำในการผลิตอาหารใช่ไหมโดยมัดบาร์ครับซึ่งมันทำให้เราท้องเสียแล้วก็ มันช้าด้วยประเด็นอะ โอเคเดี๋ยวเราสุ่มอะไรดีๆมาใช้กันก่อน โอเคได้ nutrient bar มาเป็นอาหาร 4,000 แคล น่าจะเพียงพอให้เราสักแป๊บหนึ่ง โอเค ตอนนี้เฮ้ยทำไมมีออกซิเจนหลุดมาได้ โอเค ตอนนี้ Stabilizer Stabilizer ด่วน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 เลย แบบด่วนด่วน ตรงนี้เป็นปั๊ม เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น Turbidizer นี่ทำไมถึงมีออกซิเจน อ๋อ ไม่ใช่ออกซิเจน เป็นคาร์บอนไดออกไซด์เหรอ อ๋อ มันเป็นคาร์บอนไดออกไซด์แปลว่า duplicant ผมเข้าไปเลย จริงมันควรกรองไฮโดรเจนเนาะ <laughs> เราควรตั้งให้มันกรองไฮโดรเจนเดี๋ยว <laughs> ไม่เป็นไรครับ มันจะได้แบบไฮโดรเจนมันได้เข้าอย่างเดียวไงทีนี้มัน แล้วก็พวกคาร์บอนไดออกไซด์อ่ะกับออกซิเจนอย่างอื่นให้มันออก แต่อันนี้คือ มันไม่ทันแล้วไง เราตั้ง อันแรกที่เข้าไปก็คือเป็นตัวกรองครับ ก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราพักกันไว้ที่ตรงนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ คลิปถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ